สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแนวกินอาหารง่ายๆหอมๆแซ่บๆนะครับพี่น้องมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดข้าวผัดไข่นะครับพี่น้องเนาะหอมๆแซ่บๆเลยนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีเตรียมกระเทียมเรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปข้างกระทะ เทน้ำมันใส่นะครับเนาะเปิดไฟอ่อนๆนะครับพี่น้องบ่ต้องเปิดไฟแรงนะครับเนาะในช่วงแรกนะครับ กระทะเริ่มร้อนน้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราก็เอากระเทียมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับใส่ลงไปนะครับพี่น้อง ผัดไปจนกระเทียมมันหอมนะครับพี่น้องครับ กระเทียมก็เริ่มหอมแล้วนะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาไข่มาใส่นะครับพี่น้องสูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีใส่ไข่ลงไปก่อนจักสองใบนะครับพี่น้องเนาะสองฟองนะครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับพี่น้องใบที่แรกใบที่หนึ่งนะครับเนาะใส่ใบที่สองลงไปนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ คนให้ไข่มันแตกซะก่อนนะครับคนจนว่าไก่ไข่มันสิสุกนะครับโอ้ยไก่พะนะพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกนะครับเนาะ เอาคนจนกว่าไข่มันสิสุกประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะแล้วแล้วนะครับเราก็เอาในส่วนของข้าวสวยนะครับที่เราหุงไว้เรียบร้อยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ทั้งเบิดประมาณถ้วยหนึ่งนะครับเนาะ ข้าวสวย ข้าวหอมมะลิบ้านเรานะครับพี่น้องแล้วแล้วนะครับก็ผัดให้มันเข้ากันซะก่อนนะครับเนาะผัดจนกว่าข้าวมันสิร่วนดีนะครับพี่น้อง คนตัวไปตัวมาพุ่นล่ะเนาะครับเนาะจนกว่า ข้าวมันสิร่วนนะครับพี่น้อง โอ้ยขนาด ยังบ่ได้ปรุงหยังพี่น้องก็เริ่มหอมแล้วนะครับเฮ้ยแซ่บคักขนาดเลยนะครับเอาข้าวมันร่วนดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ตอกไข่ใส่เพิ่มอีกสองฟองนะครับพี่น้องครับ ตอกไข่ ใส่ลงไปแล้วนะครับเราก็กวนให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ สีมันก็สิเริ่มเปลี่ยนนะครับก็สิเป็นเหลืองอร่ามนะครับพี่น้อง ไข่ ทั้งหมดสี่ใบนะครับพี่น้องสี่ฟองนะครับเนาะคนลงไปทีละมาเอาไข่ก็สิเริ่มสุกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้นะครับเนาะ แฮ่งใส่แฮ่งหอมครับพี่น้องใส่ไข่ลงไปนะครับเนาะ เอาทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้ากันดีแล้วครับเบิ่งสีข้าวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปรุงนะครับบัดนี้นะครับเครื่องปรุงพ่อบ้านหุ่นหมีง่ายๆเลยนะครับพี่น้องก็สิมีในส่วนของแค่ของซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วก็ตามด้วยนะครับน้ำตาลทรายนะครับพี่น้องเนาะ ความหวานก็แล้วแต่ผู้ใดมักนะครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็ตามด้วยผงนัวครับพี่น้องผงชูรสนั่นเองนะครับหนึ่งช้อนนะครับเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยนะครับก็คือเกลือนะครับข้าวผัดเนาะนะบ่ใส่เกลือก็บ่แซ่บนะครับแต่ว่าบ่บ่ได้ใส่น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะใส่แค่เกลือก็พอนะครับ แล้วแล้วนะครับก็ผัดก็คนให้มันเข้ากันครับพี่น้องเบิ่งสีนะครับเริ่มเปลี่ยนเริ่มหอมหวนๆแล้วพี่น้อง เลย ผัดเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเรามาเสริมสีสันกันสักก่อนนะครับพี่น้องก็โดยแครอทนะครับ ใส่แครอทหั่นซอยลงไปนะครับกับผัดให้มันเข้ากันเนาะผัดให้แครอทมันสุกนะครับพี่น้อง แครอทเริ่มสุกดีแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีก็เดี๋ยวในส่วนของผักมาใส่นะครับผักนั่นก็ง่ายๆเลยก็สิมีแค่ในส่วนของ ผักชีหอมกับผัก ต้นหอมนะครับพี่น้องแค่นั้นเองนะครับใส่ลงไปนะครับผสมผสานพร้อมๆกันเลยนะครับต้นหอมกับชีหอมเฮานะพี่น้องเนาะ ผักนั่นมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยแล้วแต่มักไผมันนะครับเนาะใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้ผักมันมันสุกนะครับพี่น้องเบิ่งหน้าตานะครับสีสันเริ่มเป็นตาแซ่บแล้วครับพี่น้องโอ้ย หิวข้าวนะพี่น้องเนาะเห็นแล้วนะครับ เป็นจั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเนาะง่ายๆเลยนะพี่น้องเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมี ไปตักใส่จานนะครับ ไปกินนะครับพี่น้องเนาะหิวข้าวอย่างแฮงแล้วตอนนี้นะครับเนาะผู้ใดอยู่แถวๆบ้านพ่อบ้านหุ่นหมีก็มากินนำกันนะครับเนาะคลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าว่างๆคลิปต่อไปที่ไปเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
หอมแซ่บครับพี่น้อง ข้าวผัดไข่สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีมากินกับพ่อบ้านหุ่นหมีครับพี่น้องครับ